เมื่อกาลเวลาผ่านไป เรื่องที่เคยทำได้ง่ายๆ อาจกลายเป็นเรื่องยาก คนสูงวัยมักมีข้อจำกัดทางสุขภาพและร่างกายที่หลายคนอาจคิดไม่ถึง
ที่บ้านนี่มีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ประมาณสัก5คน พอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะเห็นชัดถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดิน การทรงตัวโดยเฉพาะการต้องยกตัวขึ้นจากที่นั่ง บางทีสะดุดนิดนึงหรือมีพรมนิดนึงเขาก็ไม่รู้ตัวแล้วก็สะดุด การดูแลเนี่ยก็จะเป็นไปตามลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่นพอเดินช้าลงหรือว่ามีอาการปวดหลังหรือว่าหน้ามืดเราก็จะช่วยตามความต้องการของเขา ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นอันนึงที่ค่อนข้างกังวลมาก เวลาเขาเข้าไปกันเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเรื่องของหกล้ม พอโดนน้ำแล้วลื่นอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าตำแหน่งของการวางพอจะล้มอันอาจจะไปฟาดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุยกับที่บ้านก็ตัดสินใจว่า ห้องน้ำเนี่ยที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ตามเนี่ยน่าจะมีการเตรียมพร้อมสำหรับพวกเขาสำหรับบ้านหลังใหม่ สถาปนิกเนี่ยก็จะออกแบบเราก็จะมีบอกอยู่แล้วว่า requirement ของเราคือเรามีผู้สูงอายุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยเขาก็จะเผื่อไว้ให้แล้วในส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์บางส่วนที่ไม่ได้คิดเผื่อไว้ให้ แล้วก็ในเรื่องของระยะการตั้งสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยละเอียด พอได้มาคุยทาง SCG Experience เนี่ยเขาก็จะแนะนำได้ละเอียดมากขึ้น การวางตำแหน่งก็จะได้ถูกต้องในเรื่องของระยะยื่นจับ ในเรื่องของระยะนั่งความสูงเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ค่ะ เรียกว่ารู้สึกดี เพราะว่าเหมือน เราไม่รู้ แต่ว่าเขาก็ให้คำแนะนำเนี่ย ครอบคลุมได้หมด ให้ information เนี่ยค่อนข้างละเอียด คือเรารู้สึกว่าเราทำเอง เราก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้ระยะต่างๆที่จะติดหรืออุปกรณ์ตรงนี้เชื่อไปติดเนี่ยมันเหมาะสมกับการใช้จริงๆหรือเปล่า พอได้มาคุยทาง SCG Experience เนี่ยเขาก็จะแนะนำได้ละเอียดมากขึ้น เขาช่วยเรานึกภาพตามแล้วก็แนะนำตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือเนี่ยได้ดีมากขึ้น ซึ่งทำให้เรานึกถึงว่าเขานึกถึงผู้ใหญ่เราจริงนะ เรารู้สึกว่าโอเค เรารู้สึกว่าการใช้ห้องน้ำของผู้สูงอายุคือคนที่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่ของเราก็คงจะแบบ ดูปลอดภัยมากขึ้น พอเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะบางทีลืมนึกไปว่าเขายังเดินเหินได้ทำอะไรเองได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการออกแบบครั้งแรกเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่จำเป็น แต่ว่าอยากให้เผื่อไว้อนาคตว่าเขามีโอกาสที่เช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วมีลักษณะที่อาจจะเดินลำบากมากขึ้น หรือถ้ามีผู้สูงอายุในบ้านตั้งแต่ 60 ขึ้นไป ก็อยากจะให้ทำห้องน้ำเนี่ยที่เตรียมพร้อมสำหรับผู้สูงอายุในอนาคต
มาค้นพบคำตอบแบบเจาะลึกกับเราได้ที่ SCG Experience เรามีสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการออกแบบ และปรับปรุงห้องน้ำเพื่อผู้สูงวัย โดยมีการจำลองห้องน้ำจริง ให้สามารถมาทดลองใช้งานได้ด้วยตัวคุณเอง
คิดเผื่อไว้เลยอะค่ะ เป็นข้อแนะนำจะได้ไม่ต้องมาทำใหม่